ของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกศึกโคปาอเมริการวมถึงฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปีครับไปดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกันบ้างครับปรากฏว่าทีมชาติไทยนั้นก็จะได้พบกับปาเลสไตน์ในรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบแรกในโซนเอเชียครับทีมชาติปาเลสไตน์ก็เปิดบ้านพบกับอัฟกานิสถานก็ถือว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์ของปาเลสไตน์ด้วยครับก็ถือว่าเป็นการลงเตะรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกครั้งแรกเลยทีเดียวโดยปาเลสไตน์นั้นกุมความได้เปรียบอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเอาชนะอัฟกานิสถานมาได้ 2-0 ครับเกมนี้เจ้าถิ่นปาเลสไตน์นั้นขึ้นนำก่อนด้วยครับจากฮูซามวาดีนาทีที่ 11ก่อนที่ครึ่งหลังบาลาวเอโรซูนั้นจะตีเสมอให้กับอัฟกานิสถานในนาทีที่ 63 ครับแต่สุดท้ายอัฟกานิสถานนั้นก็แซงคืนเอาชนะไม่ได้จบเกมเสมอกัน 1-1 ก็ทำให้ปาเลสไตน์นั้นเอาชนะอัฟกานิสถานด้วยสกอร์รวม 3-1 ครับทำให้ทีมชาติปาเลสไตน์ได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่ 2 โดยจะไปพบกับทีมชาติไทยของเราครับโดยนัดแรกของรอบคัดเลือกรอบ 2 ฟุตบอลโลกโซนเอเชียนั้นทีมชาติไทยจะได้เป็นเจ้าบ้านก่อนครับเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานเจอกับปาเลสไตน์ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ก่อนที่จะออกไปเยือนปาเลสไตน์ในวันที่
والله يعني كمنتخب فلسطيني يعني بشجعه
28 กรกฎาคมต่อไปครับ
كيف يعني اي شيء وطني يعني عرفت بكون.